If they think I'm a monster, I'll give them a monster. ใช้คิดค้นหาและทำลายเลย ชนะไปแล้วหนึ่ครั้งเล ไ้สิวค้นหาและทำลายเลย Let you go. <laughs> อยู่ skill ไซสึกิคนหาและทำลาย First blood กันเนเี่ยช่วยด้วยตายฝั่งนั้นได้คะแนนเป็นอะไรแล้วก็นำอยู่ ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย 내일 그래. 레프틴. 방유리. 방유리. If they think I'm a monster, I'll give them a monster. If they think I'm a monster,